ก็ในตอนแรกเนี่ยนะคะคุณแม่จะต้องแยกระหว่างเจ็บท้องเตือนแล้วก็เจ็บท้องจริงๆก่อน โดยการเจ็บท้องจริงเนี่ยมักจะเป็นการเจ็บท้องที่จะต้องสม่ำเสมอนะคะ คุณแม่ในบางคนอาจจะเริ่มดูกันก่อนที่ถ้าเราเจ็บสม่ำเสมอทุก สิบ นาทีนะคะ และเราดูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เจ็บถี่ขึ้นเรื่อยๆ เป็น เจ็ดถึงแปด นาที และอาจจะเป็น หกถึงห้า นาที อันนี้ค่ะอาจจะต้องมาโรงพยาบาลนะคะ หรือเวลาที่ว่าเราเจ็บสม่ำเสมอนะคะ มักจะมีการเจ็บที่เริ่มจะรุนแรงขึ้น มักจะต้องเป็นแบบเจ็บทั้งท้อง โดยเริ่มจากยอดมดลูก แล้วก็อาจจะไปล้าวหลังหรือล้าวลงขาหนีบนะคะ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นการเจ็บท้องจริง คุณแม่ก็ต้องมาโรงพยาบาล หรืออาจจะมีอาการอื่นร่วมด้วยนะคะ อย่างเช่นมีน้ำเดิน มีน้ำใสๆออกมาจากช่องคลอด หรือมีมูกมีเลือด มีเลือดออกผิดปกติ คุณแม่ก็ต้องมานะคะ